โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ไก่ยกครกนะคะ อันดับแรกคือ signature คืออ่องปูนา ขอวิธีกินของเขานะคะ โกยเข้าไปเว้ย
เล็กก็ช่วยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ มัน มันมาก อร่อยค่ะ ไก่ย่าง เนื้อนุ่มมากค่ะ ซกเล็ก ซกเล็กเนื้อ รสชาติออกบ้านๆ ขมออกขม มั่วค่ะ นี่จะ ตำมั่วจ้า อร่อยเวอร์ หน่อไม้ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เข้มข้น นัว ไม่เผ็ดแล้วเขาก็ใส่เหมือนข้าวเหนียวตำน่ะ บ้านเราน่ะแซ่บ อันนี้จะหากินยากมากแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กจะหากินยากมากในกรุงเทพหรือทั่วไปนะคะ จะมีแต่ภาคอีสาน ใส่หนังหมูเหมือนที่บ้านแม่เลยอะ แกงขี้เหล็ก บ้านพี่อร่อยกว่า เฮ้ย เป็นการรีวิวที่ดีมากเลยนะคะเราไม่โกหก ใช่ จริงใจมาก
อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าแม่ทำอร่อย
แม่ทำอร่อยกว่า
ใช่หมดแล้วนะคะว่าอร่อย
เสือฮ้องไห้ เออน่ะ เสือร้องไห้เป็นเนื้อ บวกกับแจ่วขมแล้วแต่แจ่วขมหอมชัดโอ้โห feeling คิดถึงทุ่งนาค่ะ ที่แบบว่าเขาไปแบบเกี่ยวข้าวกันไปหว่านแหอะไรอย่างเงี้ยแบบชุมนุมกันอย่างเงี้ยค่ะ feeling นี้เลยตำลาวลงทุ่งอันนี้คือแบบ signature ของเขาเลยค่ะหน้าจอเลยเขาจะใส่อ่ะหนึ่งปูนาบ้านเฮานี่หนึ่งปูนา หอย หอยหอยนา คนกับบ้านนากันเนาะมาชิมกันค่ะตำบ้านนาก็คือคนอีสานนะคะเขาจะชอบกินส้มตำ แล้วก็ ผัก หน่อไม้ ปกติชอบกินผักเราต้องทำตามเขา
ไม่ไหวบัว
หน่อไม้ แบบใส่บัวค่ะ นี่ผักผักชิมนิดนึง ได้ค่ะก็ ต้องสักหน่อยอ่ะ ก็ ทำได้ไหมทำได้ไหม คิดถึงอุดรเลยคิดถึงอีสานมาก มาบังเลยนี่ค่ะอีปูสุดท้ายอีปูเนี่ย กินไงอ่ะ ว้าย
ที่ตรงนี้มันอ่ะ
ไปเถอะเลย แบบ สรุปวันนี้จะบอกว่ากับข้าวอร่อยมาก ตอนนี้แกก็อยู่ที่ไก่ยกครกสาขาพัทยานะคะ
ใช่แล้ว
ซึ้งจนน้ำตาไหล
เผ็ด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ซึ้ง บ๊ายบาย